จะมาติดตั้งเครื่องเล่นตรงรุ่นนะครับตัวใหม่ แรม สองจิก ROM สามสิบสอง นะครับ ตรงรุ่น Vigo ครับ Android ครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีแกะกันเลยครับ ง่ายๆครับ ตัวนี้ถ้าเป็น Vigo Champ นะครับ ก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับ อุ้ยขาตก อ่าขาเขาตกเลยนะครับ ดึงออกมาได้เลย แล้วก็ปลดสายข้างหลังออกได้เลยครับ ตัวนี้ ง่ายๆครับ ไม่ยาก ครับออกครับ มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเสียบ ชุดแอร์กลับเข้าไปอย่างเดิมถอดน็อต สี่ตัวครับ เพื่อถอดเครื่องเล่นเดิมออกครับ สอง คลายออก คลายออกอ้าวนี่จะเป็น มีกาวอยู่อึ๊บ กันน็อตตกลงไปครับ เหยียบลงไปหา โอเคครับผม ร้อยแล้วดึงเครื่องเล่นออกมาตรงๆ กดสายปลั๊กข้างหลังออกได้เลยครับ โอเคเรียบร้อยเครื่องเล่นเดิมครับไม่ใช้ครับเก็บไปเลยครับ ตอนนี้ก็ถอดอุปกรณ์ที่จะไปใส่ในเครื่องนู้นนะครับ ก็ ตัวนี้ออกครับสวิตช์ไฟ ขอทางครับเสียบเข้าไปเสียบกลับเข้าไปครับ โอเคครับ ไฟขอทางแล้วก็ สวิตช์อุดรู อืม นั่น โอเคสวิตช์อุดรูใส่กลับเข้าไป สวิตช์อุดรูครับเรียบร้อยครับ เหลือก็จะเป็นกิฟต์สี่ตัวกับช่องแอร์ครับ สอง สาม สี่ครับ ช่องแอร์ครับ ฝั่งคนขับ โอเค โอเคครับ ช่องแอร์ฝั่งคนขับ อ่าเดี๋ยวใส่ นี้ช่องแอร์ฝั่งคนนั่ง ช่องแอร์ฝั่งคนนั่งโอเคอันนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ เก็บออกไปทีละอย่างทีละอย่าง ช่องแอร์ฝั่งคนนั่งใส่เข้าไป ล็อกดีๆอันตราย โอเค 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 เรียบร้อย เหลือฝั่งคนขับนะครับเมื่อกี้มันหลุดลงมาก็ใส่กลับเข้าไปง่ายๆ โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ ติดตั้งครับไม่ยากครับ ก็สายเสียบ ยู เอส บี ครับ ล่อนลงไปข้างหลังกลับลงไปครับ สายดาวเทียม จี พี เอส ครับ นี่ครับหมุนใส่เข้าไปครับตัวนี้เป็นเสา Wi-Fi ครับเป็นรุ่นใหม่เป็นเสา Wi-Fi แยกแล้วนะครับรุ่นเก่าที่แรมหนึ่งจิกจะเป็นเสาเป็นสายอากาศเล็กๆตัวนั้นรับไม่ค่อยชัดครับมันจะต้องอัพพวกโปรแกรม YouTube พวกโปรแกรมอะไรเนาะ Facebook เนาะมัน ที่มันสั่งให้อัพอะครับเราสามารถอัพได้สบายครับ ตัวนี้ โอเคเรียบร้อยตอนนี้เราก็มาเสียบปลั๊กกันครับ ปึ๊บครับ ก็ อันนี้เป็น อ่าอันนี้เป็น ปลั๊กตรงรุ่นครับเสียบ ปลั๊กใช้งานได้เลยครับตัวนี้เป็น ลำโพงคู่หลัง โอเค อันนี้เป็นปลั๊กควบคุมพวงมาลัยแต่ว่ารถคันนี้ไม่มีครับก็เลยไม่ได้เสียบครับ
อ๋อที่มีตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับตัวนี้แถมชุดควบคุมพวงมาลัยให้ด้วยครับ สามารถซื้อมาใส่อัปเกรดเพิ่มได้ครับอันนี้ชุดจะเสียบ
โอ้ยจอ
ไฟขอทาง
จออย่างกับ iPhone เลย
จอเก้านิ้วครับสบายสบายตัวนี้ อ่ามาหมดแล้วเสียบปุ๊บมาปั๊บ แค่นี้ครับเราก็กดเข้าไป ใช้งานได้หมดแล้วครับ
อื้อหือแผง
ฟังเพลงเสียบยู เอส บี
ใหญ่โตมโหฬาร
อ้าวโอเค
เหลือเฟือเลย
<laughs> สามารถลิงก์มือถือลิงก์อะไรได้ครับ สมมติว่าพี่เปิดเพลงใช่ไหมครับมันก็จะมีเพลงเนี่ยครับพี่ก็กดปุ๊บ มันก็จะโหลดมามีเนี่ยครับ ยู เอส บี หนึ่งที่เรามีรายการเพลงใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นมาว่ามีเพลงอะไรบ้างอะไรยังไงนะครับก็สามารถดูรายการเพลงได้ครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะมีรายการเพลงขึ้นมาช่วงตรงนี้ครับ แบบหนึ่ง แล้วก็การนำทางพี่ก็กดไป ปุ๊บ
โอ้โหฮัลโหลฮัลลา
แบบนี้ครับ ใช้ได้สบายสวยงามครับ
อื้อหือสวย
สวยงามมาก เออก็จะขึ้นเลยว่าเราอยู่ที่ไหนปึ๊บปึ๊บครั้งแรกก็จะช้านิดนึงมันต้องหาก่อนว่าเราอยู่ไหนอะไรยังไง กำลังวิ่งหาแล้วถ้าเกิดโปรแกรมอันไหนที่เวลาพี่ไม่ใช้เนาะ พี่กดเข้าหน้าจอหลักนี้ใช่ไหมครับพี่ใช้โปรแกรมอื่นได้แต่ว่าถ้าเราเปิดโปรแกรมไว้หลายๆโปรแกรมอ่ะมันจะช้าเหมือนมือถือเราอะครับกดตรงนี้ครับ
เคลียร์ทิ้งเหรอ
เคลียร์เคลียร์ทิ้งได้หมดเลยใช่ครับเนี่ยครับ ก็สามารถเปิดเพลงเปิด YouTube ได้ก็ลิงก์ hotspot มือถือเข้าไปมือถือพี่อ่ามีมีมีเน็ตใช่ไหมครับ
มีครับมี
อ่าเดี๋ยวผมเปิด hotspot ให้ อันนี้เป็นเพลง ยู เอส บี เนี่ยครับเวลาเรากดที่พี่ลงเพลงไว้เป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์มันก็จะมีเห็นไหมครับ เป็นชื่อบอกเลยสมมติพี่ The Best of พงศิษฐ์เนาะพี่เนาะ พี่ก็กดเข้าไป
ลองลองลองเสียง
ก็จะมาครับเสียง เสียงใช้ได้ครับเดี๋ยวตั้ง Equalizer ตั้งเสียงได้ เนี่ยครับ พี่จะเอาอะไร ตั้ง เนี่ยสามารถตั้งได้หมดพี่จะเอาเสียงอะไรยังไง ใช้ได้หมด อ่า ไอ้ hotspot หรือว่าจะลิงก์หน้าจอ iPhone ขึ้นเนาะพี่เนาะอ่าเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อนเสียงมาดัง ปุ๊บออก กดอ่าโปรแกรมไม่ใช้ ปิดมันก็จะไวขึ้น พี่ก็ลูดนี้ลงมา
อืม
ปุ๊บ Wi-Fi ครับ กดค้างไว้
กดค้าง
มันก็จะขึ้นมา iPhone หกบวก
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชื่อพี่กดเข้าไป password ครับ
หนึ่งสอง
Enter รอแป๊บหนึ่ง
อ่าเรียบร้อยเชื่อมแล้ว
อ่า เชื่อมตอนนี้เชื่อมต่อ iPhone แล้วใช่ใช่ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าพี่ จะเอา iPhone ขึ้นโชว์หน้าจอ สมมุติเปิด YouTube เปิดอะไรนะพี่นะ
ครับ
พี่ก็เลื่อน เลื่อนนี้ขึ้น ปุ๊บ มันจะมีการสะท้อนหน้าจอเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ พี่ก็กดไปเลย แล้วก็ตัวนี้พี่ก็มาเปิดนี่ Easy Connect Easy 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 Connect ครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นชื่อนี้มาครับ เสียวฝน <laughs> เนี่ยครับพี่ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นชื่อ Android เนี่ยครับ พี่ก็กดเข้าไป มันก็จะขึ้นแล้วครับ
อ่าขึ้นแล้ว
พี่ก็สามารถเปิด YouTube เปิดอะไรขึ้น หน้าจอได้หมดเลย
โอ้ เท่ไปเลย
เปิด อ่าครับผม เนาะ พี่ใช้งาน YouTube ได้ แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าพี่เปิด YouTube เปิดอะไรจากเครื่องพี่บอกขี้เกียจ พี่อยากใช้เครื่อง พี่ก็ไม่ต้องสะท้อนหน้าจอ พี่ก็ลูดไปนะครับ หยุดสะท้อน หน้าจอ แต่ว่าอ่า
แค่นั้นเอง
ตอนเนี้ยเรามีอินเทอร์เน็ตอยู่ในเครื่องแล้ว ถูกต้องไหมครับ
ครับ
พี่ก็ กดออกปุ๊บ มาเข้า YouTube ในเครื่องได้เลยครับ
อืม ต่อ Wi-Fi เรียบร้อย
ใช่ครับ เราก็สามารถ
ดูในนี้ได้เลย
ใช่เล่นได้หมดทุกอย่างเลยครับ
มันก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงอะเนาะใช่ไหม
ใช่ครับผม เนี่ยครับ เล่นได้เลยครับ โอเค จบ ทีนี้ก็มาถึงการเชื่อมต่อของ Android ครับ การใช้งานก็ไม่แตกต่างกันครับผม ก็เปิด Hotspot ครับ เปิด Hotspot นะครับของ Android นะครับ ชื่อตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าของเครื่องเล่นเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้ว มันจะมีชื่ออยู่เห็นไหมครับ ชื่อเดียวกับเครื่องเรา Hotspot ก็เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ พอ Hotspot เชื่อมต่อเสร็จนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ ไปเข้าที่โปรแกรม Easy Connect ครับ ตัวนี้แต่พิเศษหน่อยตัวนี้ Android ต้องมาเข้าโปรแกรมที่เครื่องด้วยครับ Easy Connect ครับ ครับผม แล้วก็กด อ่าครับ มันก็จะเชื่อมต่อ รถยนต์ให้เราครับ ก็จะกลายเป็นหน้าจอมือถือของเราเลยครับ เนี่ยครับ สามารถเล่นได้ทุกอย่างครับ เปิด YouTube เห็นไหมครับ สามารถทำงานได้หมดครับผม